สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อพี่น้องหญิงหญิงหิมาหิมาพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้องมีแนวสิให้เบิ่งอีกแล้วจ้าเนี่ย อันนี้ต้นเหงือกปลาหมอเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยต้นเหงือกปลาหมอผู้ใดบ่รู้จักผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งซะจ้าเนี่ยต้นเหงือกปลาหมอจ้ะเหงือกปลาหมอมันเป็นสมุนไพรจ้ะเป็นยาเด้อยาแก้เหงือกบวม แก้เหงือกบวมแก้ปวดฟัน เอาไปขยำขยำไปทุบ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 แล้วเอาน้ำมันน่ะนะทาทาแขวเฮาทาฟันเฮาล่ะทาเหงือกเฮาถ้าปวดฟันน่ะหรือต้มอมจ้ะต้มน้ำแล้วก็อมเด้อพี่น้องเด้อนี่ต้นเหงือกปลาหมอพู้นน่ะงามงามพี่น้องเนี่ย บางคนก็บ่รู้จักดอกบางคนก็เคยได้ยินชื่ออยู่จ้ะเนี่ยเหงือกปลาหมอ ต้นเหงือกปลาหมอ แก้ปวดฟัน แก้เหงือกบวม ดับกลิ่นปากจ้ะเป็นสมุนไพรปลูกไว้ผู้ใดทางบ้านเฮามันหายากจ้ะมันมีตั้งแต่ทางไทยเขาเจ้าปลูกไว้ล่ะพี่น้องเนี่ยทางบ้านเฮาน่ะหายากหายากบางเที่ยก็ได้ยินแต่ชื่อ